นี่อยู่ เขตสรังงอท็อปพิคานา ออกมาเดิน ห้างเล่นหน้าบ้านกันทุกคน นี่มาหาซื้อของ มาหาซื้อของเดินเล่น อากาศดีนะครับไม่ร้อนช่วงนี้อากาศดีมาก บรรยากาศก็ดี ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 บ่าย 2:30เดินเล่น พาคนแก่มาเดินเล่นกัน ไปครับไปครับไปมากครับ โหยกันมาก ซัดผัดกะเพราเหมือนอยู่ไทยเลย ดูครับแต่ละคนครับ ดูหน้าครับ เก็บของขึ้นบ้านน้ำไม่อาบไม่อะไรครับ ยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ ลงมากินดีนะข้างล่างตึกมีร้านอาหารไทย
มันคือผัด
โหระพา แต่เขาเรียกผัดกะเพรา
ครับ
ครับทุกคนวันนี้มาหาซื้อของเข้าบ้านนะครับซื้อ อุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านพรุ่งนี้น่าจะไปซื้อของเข้า ร้าน เครื่องดนตรีที่ขาด หายที่ไม่พอ มีของเยอะแยะมากมายที่ ยังไม่มีในร้าน อันนี้ก็เหมือนบ้านเราเทสโก้โลตัสเหมือนกันกับบ้านเราเลยครับที่มาเลยก็มีเทสโก้โลตัสแล้วก็มี เซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกัน ก็จะมีของบางอย่างที่ เหมือนเรา นี่ดู สุดหล่อผมเดินหาผ้าเช็ดตัวอยู่ นี่ไม่ได้ผ้าเช็ดตัวมา โอ้ใช้ได้นะเนี่ย อะไรนะพี่ พอครับ ปักเอาไปต่อ ดูผ้าเช็ดตัว
โอ้คาดไม่ถึงครับ
รีวิว
เออข้ามไม่ถึง
ผ้าเช็ดตัวอันนั้นมันมีเสื้ออยู่
ติดอกครับคาดไม่ถึง
ได้ เวลาผมเก็บของอะ
โอ้
มันต้อง ผ้าเช็ดตัวมันต้องไม่มีเสื้อเลยมันต้องเช็ดแต่ตัว
ไม่ได้
ผมลงแก้ผ้าเลย
สงสารเขา
โอ้ยอย่าสงสารเลย
สงสารผู้เฒ่าผู้แก่
ไหนลองกลางอันนี้ดูสิ พี่
เจ้า
ไอ้กลางไอ้39มันเท่ากันกับไอ้ตัวสีน้ำตาลใช่ป่ะ
บางกว่า โอ้เล็กกว่า
ได้กว่าแต่มันก็พกง่ายนะเวลาเรากลับหรือเราไปไหนนะ ใช่ป่ะ
อันนี้ยาวเหมาะสำหรับผู้ชาย เวลา
เป็นการเลือกผ้าขนหนูที่ ผ้าเช็ดตัวที่
อันนี้เป็นผ้าห่มได้เลย พับยังไงนะ จะพับยังไง
12 59โอเคข้อแรก เป็นการทดลองผ้าเช็ดตัวนะครับอันไหนพี่หนูกลางดูหน่อย สามารถคุมได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ใช้ได้ คุมได้ใช้ได้เลย
โอ้ใหญ่
ใหญ่มาก
ดีดีดี
เอาไปกั้นห้องได้เลยพี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ผมผ้าได้เลยเนี่ยผมได้
เป็นผ้าห่มได้ เสร็จแล้วนะครับซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ดูสภาพแต่ละคนครับง่วงนอนครับ อันนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะ